ผู้หญิงมันเป็นเหมือนกันทั้งหมดปะวะ
ผู้หญิงก็เหมือนกันหมดแหละโดยเฉพาะปีใหม่นะยิ่งตอนทำงานอ่ะฉันโคตรรำคาญเลยว่ะทำอะไรก็ช้าแถมจู้จี้ขี้บ่นอีกต่างหาก ที่จริงไอ้มันก็เป็นคนแบบนี้แหละแต่เราไม่ได้บอกปีใหม่เอง แถมมันยังขี้โวยวายเป็นคนใจร้อนอีกด้วย แฟนมันกี่คนก็บอกเลิกมันเพราะทนรับนิสัยมันไม่ได้เราเองก็เป็นเพื่อนพูดอะไรเยอะไม่ได้ด้วย ให้ฉันตอบตรงๆนะสิ่งที่แกทำไปมันไม่ผิดหรอกปีใหม่นั่นแหละที่งอแงเอง แล้ววันหนึ่งเธอต้องเลือกเราปีใหม่
เอ้ามาแล้วเหรอ
พอดีเราไปดูหนังมาเลยซื้อขนมมาให้
โห มีแต่ขนมแบบที่ไอชอบทั้งนั้นเลยอะไม่มีแบบที่เราชอบเลยลำเอียงอะ
เอาเหรอ
ไม่ต้องมาน้อยใจเลยก็กิจเหมือนเพื่อนซีเขาเนี่ย
ใช่สิ ก็เราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่ถึงปี จะไปสู้คนที่คบกันมาสิบปีได้ยังไงล่ะ
หืมพูดเวอร์ตลอดเลย เออนี่แกไปดูหนังคนเดียวอีกแล้วเหรอวะไม่เหงาเหรอ
ก็คนไม่มีแฟนแบบฉันจะให้ไปดูกับใครล่ะ
งั้นเดี๋ยวเขาไปเตรียมกับข้าวไว้ให้นะ กิจมาทั้งทีอ่ะต้องโชว์ฝีมือซะหน่อย
อืม แม่ครัวปีใหม่ไม่เหนื่อยเหรอเจอคนเรื่องมากแบบแกจะกินอะไรแต่ละอย่างไอ้นู่นก็แพ้ไอ้นี่ก็แพ้จะดูแลไหวเหรอ
ก็ฉันได้แฟนดีนี่อะไรที่ปีใหม่เขาเลือกให้อ่ะแสดงว่ากินได้
โห ถ้าเป็นคุย
แกก็รีบหาแฟนได้แล้วตั้งแต่เลิกกับน้องพอใจอ่ะก็ไม่คิดจะหาคนใหม่เลยหรือไง
อืม ฉันยังไม่คิดเรื่องนั้นหรอกนะเออได้ข่าวแกจะสอนปีใหม่ขับรถนี่คนใจร้อนแบบแกจะสอนขับรถได้เหรอ
ใช่ฉันว่าจะสอนอาทิตย์นี้เลยว่าจะพาไปขับในหมู่บ้านก่อน
ไม่เคยได้ยินที่เขาบอกหรือไงว่าอยากให้คนรู้จักสอนขับรถอะแล้วยิ่งปีใหม่ขี้น้อยใจแบบนี้ด้วยฉันว่าได้ทะเลาะกันตายแน่
ไว้ใจฉันได้เลยฉันน่ะมืออาชีพ
อืมจะรอดู
ลงมาเลย เนี่ยสอนทำไมไม่เคยจำบอกว่าเกียร์ อาร์ เกียร์ถอยหลังเกือบชนแล้วเป็นไง
ก็มันต้องจำอะไรเยอะไปหมดเลยอ่ะเขาจะไปจำหมดทันได้ไงอ่ะ
ไอ้ย้ำไปหลายรอบแล้วนะจำไม่ได้ก็ตั้งใจหน่อยดิ
เขาก็ตั้งใจจับพวงมาลัยตั้งใจมองทางข้างหน้าแล้วเขาไม่ตั้งใจตรงไหน
เอองั้นเดี๋ยวเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลย
โอ๊ยไม่ลงไม่เรียนมันแล้วไอ้ดุขนาดเนี้ยเดี๋ยวเขาไปเรียนกับโรงเรียนสอนขับรถดีกว่า
จะไปเรียนให้เสียเงินทำไมล่ะปีใหม่ก็ตั้งใจอีกหน่อยไม่ได้หรอ
เขาเพิ่งจะเรียนวันแรกเองนะไอ้จะดุอะไรเขานักหนาเนี่ยไม่เรียนแล้ว
เออไม่ต้องเรียนมาแล้วเรื่องง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าต้องทะเลาะกัน อีกคนก็ใจร้อน อีกคนก็ขี้น้อยใจ
ฉันว่าฉันใจเย็นสุดแล้วนะเว้ย ที่สอนไปอ่ะไม่เห็นเข้าหัวปีใหม่เลย
แกก็ให้เขาไปเรียนขับรถสิ บางที่อ่ะสอนพร้อมออกใบขับขี่ให้เลยนะ
ฉันว่าฉันสอนเองได้นะเว้ย ไม่อยากไปเสียเงินกับอะไรพวกเนี้ย
ปีใหม่ก็เป็นคนลนๆแบบเนี้ยแหละ ทำอะไรหลายอย่างไม่ค่อยได้หรอก ที่ทำงานก็เหมือนกัน โดนหัวหน้าด่าประจำ
ฉันก็พยายามเข้าใจเขาตรงนี้นะเว้ย แต่ถ้าต้องมาทำอะไรร่วมกันอ่ะ มันก็
น่ารำคาญใช่ไหมล่ะ ฉันเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
เออ ผู้หญิงมันเป็นเหมือนกันทั้งหมดปะวะ เจอทีไรก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมด
ผู้หญิงก็เหมือนกันหมดแหละ โดยเฉพาะปีใหม่นะ ยิ่งตอนทำงานอ่ะ ฉันโคตรรำคาญเลยว่ะ ทำอะไรก็ช้า แถมจู้จี้ขี้บ่นอีกต่างหาก
นี่แกยังแค่ทำงานนะ ฉันน่ะต้องเจออย่างนี้ทุกวัน คิดดิ จะปวดกระบาลขนาดไหนอะ
ฉันก็เห็นแกบ่นมาตลอด แต่ก็คบกันมาจะครบปีแล้วนี่ ก็คงรับกันได้แหละ
เขาไม่เอาแล้วพอเจอแบบเนี้ยเขากดดันนะมันเครียด
ตั้งใจหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ ทำไมถอดใจง่ายแบบเนี้ยรอฉันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
อืมอืมนี่ทะเลาะอะไรกันเนี่ย เราเข้ามาผิดเวลาหรือเปล่า
เรื่องสอนขับรถอ่ะไอสอนแต่ละทีนะไม่ได้ดั่งใจก็ด่าด่าด่าตะคอกอีกต่างหาก
ที่จริงเราก็เตือนไอ้มันแล้วเรื่องสอนขับรถอะว่าอย่าใจร้อน
เคยได้ยินแต่คนอื่นพูดแต่ไม่คิดว่าต้องมาเจอกับตัวแบบเนี้ย
แล้วปีใหม่จะเรียนขับรถทำไมล่ะ จะซื้อรถใหม่หรอ
ก็เราอยู่กับไอซ์สองคนถ้าเกิดไอซ์เป็นอะไรขึ้นมาขับรถเป็นแล้วว่าน่าจะดีกว่าแต่เจอแบบเนี้ยก็ไม่ลงมันเรียนไปแล้ว
ไปกิจฉันเสร็จแล้ว ฉันไม่ชอบเลยว่ะ ที่ต้องมาทะเลาะกับปีใหม่แบบเนี้ย แค่เรื่องหัดขับรถแท้ๆไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ไอเรื่องแค่นี้นี่แหละ ที่ทำให้คนเลิกกันมานะตอนนักแล้ว ดูฉันก็พอใจสิ แค่ตอบแชทช้าหน่อย โดนบอกเลิกซะงั้น
ไอ้กิจฉันถามแกจริงๆนะ หรือมันเป็นเพราะฉันเองวะที่นิสัยไม่ดีอะ
ให้ฉันตอบตรงๆนะ สิ่งที่แกทำไปมันไม่ผิดหรอก ปีใหม่นั่นแหละที่งองแงเอง
นี่แกไม่ได้พูดเข้าข้างฉันใช่ไหม
ฉันพูดความจริง ฉันรู้จักแกมาตั้งกี่ปี อะไรที่ว่าดี อะไรที่ว่ามันไม่ดี ฉันก็เตือนแกตลอดปะวะ
หรือฉันกับปีใหม่จะรู้จักกันไวไปจริงๆ
ก็ตอนนั้นที่แกสองคนเจอกัน ปีใหม่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่กี่เดือนเอง ฉันก็ไม่รู้ว่าปีใหม่นิสัยแบบนั้น ไม่งั้นฉันไม่ให้แกคบหรอก
แต่เรื่องอื่นปีใหม่ก็ดีนะ ดูแลฉันดี แต่ติดขี้น้อยใจไปหน่อย พอพูดก็หาว่าตะคอก หรือเป็นฉันเองวะที่ใจร้ายกับปีใหม่
แกก็เป็นของแกแบบเนี้ย คนที่รับไม่ได้ก็คือปัญหาของเขา ไม่ใช่แก ฉันเชื่อว่ามีคนพร้อมเข้าใจและเหมาะสมกับแกมากกว่านี้เยอะเลย ฉันแนะนำให้เอาไหมล่ะ
จะว่าไปดูแกไม่ค่อยชอบปีใหม่เลยนะ แกสองคนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าวะ ไม่เห็นแกเชียร์คนนี้เหมือนคนอื่นที่ผ่านมาเลย
อืม ก็ไม่หรอกนะ ฉันแค่ไปรู้อะไรมา เลยมองปีใหม่ไม่เหมือนเดิม
นี่แกไปรู้อะไรมา บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
จะดีเหรอวะ ฉันเป็นคนนอก กลัวพูดไปแล้วอ่ะฉันจะเป็นหมา ยังไงพวกแกก็เป็นแฟนกัน คงเชื่อกันอยู่แล้วแหละ
มันจะมีปัญหาแน่ ถ้าแกไม่บอกอ่ะ
เอากิดนั่งก่อนสิ
ปีใหม่เป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรจะคุยกับเราเหรอ
กิดไอเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ๆก็หาว่าเรามีคนอื่น
เฮ้ยจริงดิ ไอ้มาพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อาละวาดใส่เราใหญ่เลยด่าเราสารพัดเราทนไม่ได้อะกิดอยู่ๆก็มาหาว่าเรามีคนอื่นอะเราไม่รู้อะไรด้วยเลยนะ
ทำไมคิดแบบนั้นวะ แล้วปีใหม่ล่ะว่าไง
พอเราถามว่าไปรู้มาจากไหนไอก็ไม่ยอมตอบบอกแค่ว่ารู้แล้วกัน เมื่อวานไอไปบ้านกิจมานี่พอจะรู้อะไรไหมอะ
ก็วันก่อนอ่ะฉันไปเห็นปีใหม่แอบไปเจอแฟนเก่าอ่ะ
แฟนเก่า แล้วแกไปรู้ได้ไงอะว่านั่นแฟนเก่าปีใหม่
ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะก็ก่อนมาคบแกฉันก็เห็นคนเนี้ยมารับมาส่งประจำเลย
แกไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม แล้วไปเห็นที่ไหนมา นี่ยังมารับส่งกันที่นี่อีกเหรอ
เปล่าหรอกก็ฉันไปเดินห้างมาเห็นเดินควงกระหนุงกระหนิงกัน ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้นะว่ายังไงแต่ท่าทางเหมือนตอนนี้คบกันอยู่เลย
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ทำไมไม่เห็นแกบอกฉันเลยอะ ถึงว่า ทำไมเดี๋ยวนี้ปีใหม่กลับบ้านเย็นทุกวัน
ก็เดือนที่แล้วอ่ะตอนนั้นฉันเห็นแกสองคนรักกันดีก็เลยไม่อยากบอกอ่ะ
ไม่ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปจัดการ
เฮ้ยแต่อย่าบอกนะว่ารู้มาจากฉันนะเดี๋ยวฉันซวยด้วย
เออ
ไม่นะเมื่อวานมันแค่บ่นเรื่องที่สอนปีใหม่ขับรถอ่ะ
เราไม่เข้าใจอะกิจทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เราก็พอรู้นะว่าไอ้อะเป็นคนใจร้อนแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนไร้เหตุผลแบบนี้อะ
ที่จริงไอ้มันก็เป็นคนแบบนี้แหละแต่เราไม่ได้บอกปีใหม่เองแถมมันยังขี้โวยวายเป็นคนใจร้อนอีกด้วย แฟนมันกี่คนก็บอกเลิกมันเพราะทนรับนิสัยมันไม่ได้เราเองก็เป็นเพื่อนพูดอะไรเยอะไม่ได้ด้วย
ไม่ไหวอะกิจช่วงหลังมาเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากเราก็กลัวนะว่าจะไปกันไม่รอดอย่างอื่นไอซ์ก็ดีอะแต่ทำไมถึงมีปัญหากันบ่อยจังก็ไม่รู้
แล้วปีใหม่คิดว่าจะทำยังไงต่ออะ
ถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่อะเราก็คงไม่อยากไปต่อแล้วว่ะ
ไอ้มันไม่ได้ดีอย่างที่ปีใหม่คิดหรอกนะ เพิ่งคบกันมาไม่ถึงปียังเจอปัญหาเยอะขนาดนี้ถอนตัวตอนนี้ก็ยังทันนะ
กิจหมายความว่ายังไงอะ
เราแค่อยากบอกอะว่ายังมีคนดีๆอีกเยอะที่พร้อมจะดูแลปีใหม่
กิจทำอะไรอะ
เฮ้ยเราล้อเล่นนะเห็นกำลังเครียดอยู่
ล้อเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่กิจมาทำแบบเนี้ยเราไม่ชอบ
แล้ววันหนึ่งเธอต้องเลือกเราปีใหม่ นี่ทะเลาะอะไรกันอีกล่ะถึงได้เรียกเราออกมาเรื่องใหญ่เลยเหรอ
ใช่ ไอบอกเลิกเราอะเราไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรผิด
ถ้ามันบอกเรื่องทำไมอ่ะไอมีปัญหาอะไรอีก
ก็เมื่อวานไอกินข้าวอยู่ก็แพ้อาหารขึ้นมาเราก็พาไปโรงพยาบาลกลับมานะก็ด่าเราใหญ่เลยหาว่าเราเป็นต้นเหตุที่ทำให้แพ้อาหารเกือบตายอะ
แล้วทำไมว่าถึงบอกว่าปีใหม่เป็นสาเหตุล่ะ
เราก็งงเหมือนกันตอนที่อาหารมาส่งอะเราก็อยู่บ้านไอเป็นคนไปรับมาแล้วก็กินเองแต่ก็หาว่าเราอะวางแผนที่จะทำร้ายไอ
ทำไมไอ้มันทำถึงขนาดนั้นวะ เราว่าแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ
หรือว่าไอมีคนใหม่เหรอถึงได้มากล่าวหาเราแบบเนี้ยจะได้เลิกกันไปเลย
เป็นไปได้นะตอนเราเลิกกับแฟนอ่ะมันก็ชวนทะเลาะแบบนี้แหละสุดท้ายก็หาเรื่องเลิกเพื่อไปมีคนใหม่
ไอจะเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอกิจ
ปีใหม่เพิ่งคบกับมันอ่ะจะไปรู้อะไรไอ้มันนิสัยเสียจะตายนี่ที่เราเตือนอ่ะพอเรารู้ว่านิสัยไอ้มันเป็นยังไง
แล้วทำไมกิจไม่เตือนเราตั้งแต่แรกล่ะว่าไอมีนิสัยแบบนี้
เอาตรงๆนะเราคบกับไอ้มานานอ่ะต่อให้เพื่อนเรานิสัยไม่ดียังไงเราก็พร้อมที่จะอยู่ข้างมัน เราเห็นใจเลยขอเข้าข้างปีใหม่ดีกว่า
แล้วทำไมกิจถึงเข้าข้างเราล่ะไอก็เพื่อนรักกิจไม่ใช่หรอ
ก็เราเป็นห่วงปีใหม่มากกว่านี่ไอ้ไม่เหมาะสมกับปีใหม่เลยผู้ชายที่ไม่รู้คุณค่าแบบมันอ่ะเป็นผู้ชายที่โง่มาก
ที่แท้กิจก็หวังดีกับเรามาตลอดนี่เอง เรานี่โง่เนาะมองไม่เห็นมันเลย
ปีใหม่ไม่ได้โง่นะแต่เราเองที่ไม่กล้าเลยถูกเพื่อนสนิทอย่างมันชิงตัดหน้าไป
จริงๆแล้วกิจคิดยังไงกับเราเหรอ บอกเราได้ไหมอ่ะเผื่อเราจะคิดตรงกัน
เราชอบปีใหม่นะชอบมาก่อนไออีกแต่ปีใหม่มองข้ามเรา ปีใหม่คิดเหมือนกันใช่ไหมถึงไม่ปฏิเสธที่เราทำแบบนี้
ใช่เราคิดเหมือนกันเลย ใช่ไหมไอซ์
ใช่
ไอ้ นี่แกมาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตกใจเหรอ ไม่เห็นหนักแน่นเหมือนตอนที่สารภาพรักกับแฟนเพื่อนเลย
นี่หมายความว่ายังไงอ่ะ
ฉันรู้หมดแล้วนะเรื่องที่แกพยายามแทรกแซงเราสองคนน่ะ ไอ้ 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 นี่มันซอสเห็ดนี่ ไอแพ้เห็ดไม่ใช่หรอ
ปีใหม่
อ้าวไอซ์เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ก็โอเคขึ้นแล้วแหละ ขอบคุณนะที่เรียกรถพยาบาลให้ไอซ์
ไม่ใช่เขาขับรถพาเธอมาต่างหาก
ฮะ เธอเนี่ยนะขับรถ ขับรถเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็กิจเป็นคนอาสาสอนอะเราก็เลยแอบไปเรียนมาช่วงหลังเลิกงาน
กิจเนี่ยนะเป็นคนสอน ทำไมไอไม่รู้เรื่องเลยล่ะ
ก็กิจบอกว่าไม่ให้บอกเธออะเดี๋ยวเธอน้อยใจว่าไม่เรียนกับเธอแต่กิจก็ดีนะไม่เคยดุเขาสักคำเลยสอนจนได้ใบขับขี่แล้วเนี่ย แล้วไอ้อะไปสั่งอาหารที่ตัวเองแพ้มากินทำไมดูไม่รู้เลยเหรอ
ก็คนส่งบอกว่าเธอเอามาให้อ่ะ ก็คิดว่าส่งมาง้อ ก็เลยกิน ก็ไม่คิดว่าเธอจะสั่งของที่แพ้มาให้อ่ะ พอกินเข้าไปก็สภาพก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเขาไม่ได้สั่งอะไรมาให้เธอเลยนะเขาเนี่ยนะจะง้อเธอก่อน
ฉันสองคนคิดทบทวนดู ก็เลยได้รู้ว่าแกแทรกแซงมาตอนที่เราทะเลาะกัน
ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ากิจทำไปทำไมเพราะกิจก็บอกกับไอซ์เองอะว่ากิจไม่ชอบเราแถมยังใส่ร้ายเราเรื่องแฟนเก่าอีกแต่ต่อหน้ากิจก็มาทำดีกับเราแบบนี้
มันมีไม่กี่เหตุผลหรอกนะที่ใครสักคนอยากให้คนสองคนเลิกกันอะถ้าไม่ใช่เพราะเกลียดก็เป็นเพราะรักอยากได้เขามาครอบครองใช่ไหมวะ
ฉันไม่น่าพาแกมารู้จักปีใหม่เลยปีใหม่คงเป็นของฉันตั้งแต่แรก
แกก็เลยวางแผนบอกฉันอยากให้เลิกกับปีใหม่ ฉันเพื่อนแกนะเว้ยแกเกือบฆ่าฉันเลยอะ
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละถ้าไม่มีแกปีใหม่ต้องหันมามองฉันแน่
นี่แกทำทุกอย่างเพื่อแลกกับความเป็นเพื่อนของเราเลยเหรอวะ
แต่สิ่งที่ฉันทำไปอ่ะเพราะฉันรักปีใหม่ไง
กิจไม่ได้รักเราหรอกกิจรักตัวเองรู้ไว้ด้วยนะถึงจะไม่มีไอซ์อะเราก็ไม่มีทางชอบกิจหรอก
ฉันเสียดายความเป็นเพื่อนของเรานะแต่คนอย่างแกก็สมควรไม่เหลือใคร ไอ้ขอโทษนะปีใหม่ ก่อนหน้านี้ที่ไอ้เชื่อคนอื่น จนทำให้เราเกือบเลิกกัน ปีใหม่ เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ